Surprise,
โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า LIMBO นะครับผมก็เป็นเกมแนว Indie นะครับผมก็จะเป็นเป็นเนื้อเรื่องนะ โดยเริ่มเรื่องมาเลยนะ เราก็จะเป็นพ่อหนุ่มตัวดำๆนะฮะตาขาวๆนะซึ่งเกมนี้นี่ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัว <laughs> น่ากลัว ก็เนื่องจากเกมเป็นภาพขาวดำนะฮะก็มีความน่ากลัวระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้โอเคทำ slow life จังวะ นะฮะโอเคต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับเกม LIMBO กับผมนะฮะ The BRK Channel นะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะฮะระหว่างกับการที่นั่ง cast เกมนะครับ ก็ถ้าใครสังเกตก็จะสังเกตว่าเสียงผมนั้นเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือ เอ่อซื้อไมค์มาใหม่เอออะไรอย่างนี้ นะครับ โอเค ไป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 สไลด์หนอน เกลิจ่างอน <laughs> โอเค เออกระตุกแป๊บ อะไรอะต้อง ดึงครับดึง เราต้องดึงครับ ดึงเสร็จใช่ไหมรีบขึ้นครับรีบขึ้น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 โอเค นี่ไปไงวะ ไปต้องโหนใช่ไหม อ๋อ เอ้ยเฮ้ยตกใจ เอาแล้วไงต่ออ๋อนี่ฮะนี่นี่นี่ แวบ เป็นแนว Indie adventure นะครับ ไป ผมจะไม่ spoil ในเรื่องนะ ผมจะไม่ spoil โอเคฮะไปกันต่อครับผมตูมมาล่องเรือฮะเรือเล็กก็ออกจากฝั่งครับ ไปเลยเหมือนไม้กระดาน เหมือนจานที่ก้นครัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับไป ก็ผมใช้จอยเล่นนะก็ก็ได้ไม่ต้องได้ยินเสียงคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับผม ดึมดึมดึม ดึม ดึม โอเคมาถึงฝั่งกันแล้วนะครับผมป่าป่า come on เอ๊บอ่ะ ติดนะติดแล้วต้อง ดึงนะดึง ตอนนี้เรือ นี่บอกแล้วไม่ควรออกจากฝั่งต้องอยู่ชิดฝั่ง ไป อันนี้ก็ชิดเกิน อึ๊บโอเค แล้วเราก็ต้องปีนนะปีน นี่เราต้องกระโดดไปนะกระโดดไปต้องสูงหน่อยแล้วก็ฮือโอเค นี่ไปเรียนมาจากไหนเนี่ยไปเรียนมาจากไหน โอเคโคตรผิวอะ ไง skill พระเอก skill แล้วก็กระโดดโอเค ไป come on เอ๊บ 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 ตอนนี้มีกับดักฮะ มันเป็นกับดัก เราต้องค่อยๆเอามาออกมาก่อน ฮือ ฮือ ไอ้ยังก็ลุ้นอะไรเงี้ยมันทีจะลุ้นไปไหน ไป อะไรอะไรตรงนี้มีอะไร อุ้ย มีเหมือนศพด้วยครับ เว้ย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  แล้วไปไง เอ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้ my god น่ากลัว นี่มันเกม horror นี่นี่นี่ นี่เว้ยนี่เว้ย โอ้ my god นี่กูเล่นเกมอะไร โอเคแล้วมันก็จะนี่โอ้โห โคตรน่ากลัว คือถ้ามองไม่เห็นกับดักดิแม่งโคขาดเลยโอ้ my god โหแล้วบรรยากาศนี้ก็วังเวง ไปครับไปครับ Come on come on เอลเม่ผมเกลียดย่าๆโลกชิบหายเลยครับรู้สึกเหมือนมีมันมีอะไร ข้างหน้ามาเบอร์เบอร์วิววิวเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god ฮัลโหล ฮัลโหล it's me ไอ้เชี่ยกิ่งมาไม่ถามสุขภาพกูเลย ไปไปครับไปครับอือหือ หินมันกิ้งมาไม่ถามสุขภาพเลยดีหลบทัน ไม่งั้นขี้แตกไอ้เราก็ว่าเอ๊ะมีหินก้อนเล็กตามมาวะโอ้ my god ทุ่งหญ้าอ่ะ ไม่ชอบเลยครับทุ่งหญ้าเนี่ย ผมนี่ค่อยๆเดินเลยชาตินี้ก็ถึงไหมเนี่ย อืม อะไรอ่ะ โอเคเหมือนจะ save นะที่มันกระตุกน่าเป็น checkpoint นะ ตรงนี้มี บังเวงชิบหาย ดูใต้น้ำนั่นสิครับมันเหมือนกับมีอะไรอยู่ผมเนี่ย อะไรวะ คือมันโคตรหลอนน่ะ เกมมาเป็นภาพขนลุกอะคือเกมเป็นภาพขาวดำแล้วมันก็ ยังไงอะ เป็นภาพขาวดำไม่พอไงวะ หลอนนะ กิ่งไม้อย่าอย่า ลุกลุกลุก เกินเกินต้องโหนปะ ฮึบช่อ นี่แล้วก็เออโอ้โห นึกว่า assassin เฮ้ย ฮือ จ้า ไปไหนต่อ เว้ยเว้ยเว้ย โอ้ my god ฮึบ ยังมีหัวยังมีหัวนะ โอเค ฮึบ ไอ้ ตกกระจายหมด โอเค มันขึ้นไปได้อีกนะ มันขึ้นไปได้อีก โอเค ต้องไต่ก่อนไต่ เรามันเรามันเอมา ฮึบ นี่เราก็ค่อยๆขึ้น ขึ้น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  แล้วก็โหน โอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง เอาใหม่ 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 ไปไปไป อึ๊บ ค่อยๆขึ้น ขึ้นไปเลย ตรงนี้มันต้องค่อยๆไป ต้องประมาณนี้ เออ โหน โหน ฮึบ หนึ่ง สอง สาม Achievement unlock อติดุด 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 ครับ มาแค่นี้ใช่ไหมไอ้ ตกใจ เรามาดูกิ่งไม้ฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อ เข็น เข็นแป๊ะเข็น ผมว่ามันต้องมีอะไรในน้ำแน่อะ ให้เราเข็นมาอย่างเงี้ย โอ้ย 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 กูกลัว ไอ้ไปนี่ เอ็น เอ็นมานี่ โอ้ my god โอเค เราจะทำการวิ่งเข็นนะ วิ่งเข็นนะขึ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วิ่ง เออ ผมไม่รู้นะข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ คือถ้ามีก็ บอกด้วยนะ ผมจะไม่ไปเหยียบอีกรอบ รู้สึกโคตรน่ากลัว ข้างบนมีกับดักครับ มันจะร่วงใส่หัวป่าวะ ไม่น่า ไม่เอาแน่ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ผมนี่ย่อง <laughs> ผมนี่เดินเลยครับ โอ้ my god อะไรอ่ะ ต้นไม้อะไรเนี่ย เราต้องไปไง อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องคิดก่อน เกมนี้เป็นเกมที่ใช้ความคิดครับ แล้วกิ่งไม้ก็ไปนู่น คือถ้าเราไปหาไอ้นั่นเนี่ยเราจะตายป่าวะ อันนี้ความคิดผมนะ คือเราเอากับดักลงมาก่อนเว้ย พอเอาลงมาเสร็จแล้ว ก็ให้ต้นไม้มันจิก อะไรอย่างงี้ กลัวว่ะ มันมองอ่ะ เอ้ย เข้าแหละ โอ้ เฮ้ยมันน่ากลัว เข้านะเข้าถ้ากูตายก็ เนอะเออ ว่าแล้ว <laughs> ดูดิดูผิดเสื้อดิ ถ้าถ้าเราย่องอ่ะ อย่าทำกูเลยนะ เรามาดี เราชื่อลิมโบ ไม่ใช่ละ ดูเขาสิครับ เอ้ยโอ้ my god โอ้โหมัน เอ้ย อ๋อรู้แล้วเราต้องให้มันจิ้มอีกครับให้มันจิ้มอีก อึ๊บ นี่ฮะนี่กระดักร่วงมาแล้วฮะโอเค อู้ <laughs> กับดักแม่งไหลลงมาหาเฉยเลย เขียนนะเขียนเขียน เอา ไม่โดนน่ะ ฮึ โดนแล้วนะ สามสอง อ่า โอ้ my god จิ้ม นี่นี่มันมีมันมีหลายนิ้วครับมันมีหลายนิ้วใช่ไหม อืม จิ้มไม่โดนหน่อย อือ เฮ้ย เฮ้ยมัน เฮ้ยมันอันนี้มันจิ้มยังไงแพทเทิร์นมันอะ มันมันมันมีเลงก่อนเปล่า คืออันนี้เหมือนมันจิ้มเร็วมากอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยขนลุก อุ้ยผมว่าผมตายแน่เลยอ่ะ โอเค pattern เหมือนเดิมใช่ไหมโอเค pattern เหมือนเดิม pattern เหมือนเดิม โอ้ยตกใจ อืม อ้าว มันไม่ใช่ต้นไม้นี่หว่า <laughs> มันคือแมงมุม โอ้ my god อุ้ย ข้างล่างมีอะไรปะวะ ค่อยๆปีนลงเลยครับ มีความรู้สึกแบบ มันน่ากลัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ากลัวจังเลย Hello somebody here somebody help me เนี่ยตรง เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันรังแมงมุมมากมันรังแมงมุมมากเห็นไหมอะเยอะแมงมุมมันเต็มเลยอ่ะขนลุก ถ้าเดินมาที่ติดแน่เลยอ่ะ เนี่ย ได้ยินเสียงนะครับผมย่องแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยติดโอ้ไม่ <laughs> โอ้ my god เออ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  โอ้ my god เอากูออกไป เฮ้ยเฮ้ยดิ้นได้ว่ะดิ้นได้อยู่ยังไม่ตาย ยังไม่ตายดิ้นดิ้นดิ้นเออเออดิ้น โอ้โห อือไอ้เหี้ย เนาะดักแด้ดิ้นดุกดุก ดุกดุก ดุกดุก เป็นหนอนดักแด้ โอ้โห โคตรทรมาน เฮ้ย สะดุด มันกักจังหวะกระโดดลำบากนะฮะ อึ๊บ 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 อืม come on เว้ย <gasps> กูตายอะ ใจเย็นใจเย็นอันนี้มันสไลด์หนอน เออแล้วหินเนี่ยมันจะทับเราปะวะ ปง ไม่เข็นก็น่ารักไม่เหมือนก้อนอะไรกลมๆ เฮ้ย เบื่อ เป็นหนอนดักแด้นี่มันลำบากจริงๆนะครับ คือเข็นไม่สุดขอบเนินมันก็ไม่ไปนะ กลับมาทำไมไปนู่น เออ ไป กระโดดหลบแป๊บ เออ คือมันมองเห็นได้ไงวะครับ แล้วมันมีแบบเป็นช่อง ช่องบางๆอะไรอย่างงี้ ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย นี่มัน หินทับกูอีก <laughs> โอเค เข้าใจ เข้าใจ นี่นี่ ไม่ครับ ปึ๊บ ค่อยๆ ค่อยๆกิ้งหินไปฮะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่ค่อยไม่ได้แล้วนะ ไม่ค่อยไม่ได้แล้วนะ มันมาแล้วนะ มันมาเป็นตัวแล้วเนี่ย ไอ้ย ทับกูอีก ต้อง ทำไงมันไปเร็วๆอ่ะ แล้วแล้วแล้วแมงมุมมันลงมา เดี๋ยวแมงมุมมันลงมา มันมาทวงดักแด้คืน เนี่ยเอาดักแด้ไปแล้วเก็บกูไว้ได้โปรด เห็นกูเป็นแมลงเหรอ จะกินกูตั้งแต่ต้นไม้ละ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ แง่ รู้สึกง่วง ตื่นลุก แงะ มีทรงผมใหม่ด้วยครับ เฮ้ไม่น่าใช่เพื่อนเรานะ ดูจาก อู้ไม่เกะ นึกว่าจะตายแล้ว โอ้โหโอ้ยเฮีย เฮีย นี่แหละครับ คือที่มาของคำนี้ เออโคตรผิว และก็ลงไปเหยียบ <laughs> อันนี้ที่พีคเนี่ย อึ๊บ โห นี่ไงโอ้ย ไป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  กระโดด กระโดด โอเค ก็ใช้ได้อยู่ ไปเลย เฮ้ย ผมว่ามันหักนะ นั่นไง ฮู ต้องกระโดดไป แล้วกระโดดกลับ อย่างนี้ก็จะโซโปร แต่ตายไปที โอ้มันไม่ผ่านไปเรื่อยเหรอวะ โอ้ ไม่โดนลูกตุ้มตายนะ แต่ตกลงมาตาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ กระโดดกลับก็ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย คุณลงมาทำไม เอื้อ เอื้อ คือจะลงไปหมอบอ่ะจะลงไปหมอบมันหมอบไม่ทัน หรือว่ากระโดดหลบได้วะ เออ เออ ฮู้ เออว่ะ เออ เออ เออว่ะอะไร นี่ใช่ไหม มันไปต่อยังไงอะมัน ไปยังไงวะ เออ อ๋ออย่าง กูก็ตายเหมือนเดิม มันต้องกะจังหวะให้ดีอ่ะ ฮะ แบบ โฮเซียมันเล่นมา <laughs> อ่าอย่างนี้นี่เองไอ้จะตายไปเป็นสิบ โอเค ตรงนี้มีกับดัก หรือเปล่าไอ้จะมองไม่เห็น แล้วทำไมมันต้องซูมเข้ามาเรื่อย เห็นไหมที่ผมเห็นไหมครับ <laughs> วันนี้กระพริบ เนี่ยมันเป็นของปลอมเว้ยแต่เชื่อเหอะ ของจริงอ่ะ มันทำไว้หลอกอะไรวะ คือป่านี้แมงมุมมันเยอะใช่ไหม อุ้ย เซฟ สักตกใจ ข้างล่างมีปลาด้วยฮะ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
กูรู้เลยกูรู้เลย
ออกจากรัง
กูรู้เลยเออ
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
อุ้ยตูด
อร่อยที่สุดของ เมล็ดทานตะวัน
โคตรลุ้น ลุ้นระทึก แม่งเสียงจุดไฟแม่งมาแต่ไกลเลยอ่ะ อันนี้วิ่งผ่าไฟไปได้เลย โคตรเทพ อืม หมดยัง โอ้โห ไปแล้วฮะ พวกคนป่าเหรอวะ เฮ้ย ไม่น่าใช่นะ ไม่มีล้อยาง รู้จักการใช้ล้อยาง อืม อืม อุ้ย มีห้อยคอไว้ด้วยครับ โอ้ my god ตัดฉากแบบละครไทยไหม แบบพอถึงฉากแบบช็อตเด็ดแล้วก็ โอเคฮะ แล้ว เออ ตัดของละครไทยไหม แบบถึงฉากที่แบบมันเป็น จะเป็นแบบฉากที่ลุ้นๆ ก็แบบเนี่ย โอเคฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะสำหรับเกม LIMBO นะครับผม เกมไอ้มืดขาวดำ <laughs> ไอ้มืดขาวดำนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ กด like and subscribe กันด้วยนะครับผม ก็แฟนเพจมีแล้วนะ อันนี้บอกหลายรอบแล้ว หลายรอบเลยวะ คลิปไม่ได้ไปลงนะ ก็แฟนเพจเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้ description นะครับผม ไปกดไลค์กด follow ติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ เวลาผมอัพคลิปอะไรหรือมีข่าวสารอะไรเงี้ยผมจะได้อัพลงเพจนะฮะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะครับผม โอเค แล้วไปเจอกันใหม่ part หน้าครับ Goodbye เชียร์โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย